สายันสวัสดิ์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเล่นเกม Zero Escape กันอีกครั้งนะฮะ เป็นภาคที่สามนะฮะ ผมไม่เคยเล่นสองภาคแรก แต่ว่าภาคนี้มันเพิ่งลง PC ก็ผมเลยเล่น เรามาต่อในเรื่องของกลุ่มของ D Team หรือกลุ่มของ Diana Phi แล้วก็ Sigma นะฮะ เราไปลุยกันเลย ตอนนี้เราผ่านจุด checkpoint ของ story ส่วนชิ้นส่วนของ story นี้ไปแล้วนะฮะ เราจะต้องเล่นตามส่วนคือส่วนนี้ story ต่อไปที่ถูกปลดล็อก ของคนอื่นก็โดนปลดนะฮะ เพราะว่าเหมือนว่าเล่นจุดนี้จุดเดียวเนี่ยปลดล็อกสามทีมเลย ซึ่งเราจะเล่นของ Diana เนี่ยทีมของ Diana ก่อนนะฮะ แล้วเราก็โดดเข้าไปในเหตุการณ์ส่วนนี้เลย ดูซิจะมีอะไรฮะ อย่างที่ทุกคนรู้ผมจบเกมนี้ไปแล้วนะ ไม่ถึงเก้านาทีด้วยซ้ำ แต่ว่านี่ผมกำลังคือเล่นให้มันมีอีตอนจบเล่นไปอีกอะ ไหนดูซิ ทีนี้เราต้องคือจากความเดิมตอนที่แล้วคือเราจะต้องเลือกโหวตทีมใดทีมหนึ่งฮะ ทีมไหนที่ในสามทีมที่ดูถูกโหวตสองเนี่ย
When a curious hate
จะถูกกำจัดนะฮะ
oozes calamity.
แล้วก็เราจะต้องการรหัสหกตัว
Hmm.
คือเมื่อมีคนตายหนึ่งคนจะได้รหัสหนึ่งรหัสเพื่อใช้เปิดประตูขึ้นสู่พื้นดินนะฮะ
So, a moment when hate becomes calamity, huh?
ต อนนี้เราอยู่ใต้ดินห่างจากพื้นดินประมาณ ห้าสิบเมตรนะฮะ
Wonder what that means.
Beats me.
แล้วใครวาดรูปเล่นวะเนี่ยไอ้ วาดเขียนเล่นเนี่
Maybe it's not supposed to have a meaning.
ย
Huh?
มันอาจจะไม่ได้หมายความว่าอะไรก็ได้นะ
It's an anagram.
ตัวอักษรพวกเนี้ย มันอาจจะเป็นการ
You reorganize the letters into another sentence.
สลับคำ ก็ได้ คุณจะต้องเรียงให้มันเป็น ประโยคอะ
Why do you think it's an anagram?
ทำไมคุณคิดว่ามันเป็นการสลับคำอะ
I've seen something like this before.
ฉันเคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนนะ
In another place.
ในสถานที่อื่นน่ะ
Anyway, where's Sigma?
ยังไงก็เหอะ ซิกมาอยู่ไหนอะ อันนี้ซิกมาไฟใช่ไหม ไฟหรือ เปล่า
What are you looking at?
คุณดูอะไรอยู่อะ
Box.
กล่อง อะ
What kind of box?
มันก็แค่ มันกล่อง อะไรอะ
Well, I'm looking into it because I don't know.
ฉันกำลังดูอยู่เนี่ย เพราะว่าฉันไม่รู้ไงล่ะ อะไรอะ มีคีย์บอร์ดด้วย
Looks like something's written on it.
ดูเหมือนมีอะไรเขียนด้วยอะ
Force quit box.
Force Chessboard
Hmm, that's interesting.
น่าสนใจนะเนี่ย
I see a keyboard on it too.
มีคีย์บอร์ดด้วยอะ
Use this keyboard to input a password and force something to stop.
ใช้คีย์บอร์ด ใส่รหัสเข้าไป เพื่อทำให้บางอย่าง หยุด
Is that what this means?
มันหมายความว่ายังไงอะ
What does it stop?
อะไรหยุดอะ ประเด็นอะคืออะไรหยุด
Well, the obvious answer would be the game Zero is making us play.
เป็นคำตอบของเกมที่ซีโร่ให้เล่นหรือ เปล่านะ
Then we should try it.
งั้นพวกเราลองดูดีกว่า ยังไงฮะอยู่ดีให้เลือกไม่พอมีกล่องแดงๆอะไร ไม่รู้ด้วย
Shouldn't have thought it would be that easy.
เฮ้ยดูไม่ฉันคิดอยู่ แล้วว่ามันคงไม่ง่ายแบบนั้นน่ะ
We need a hint.
Maybe it says something on the underside.
บางทีอาจจะมีอะไรอยู่อีกด้านก็ได้
Nope.
ไม่มี นะ
Won't budge.
Is it heavy?
มันมันหนักใช่ป่ะ
Heavy doesn't even begin to cover it.
มัน ไม่สำคัญ หรอกว่ามันหนักหรือเปล่าอ่ะ
I doubt it's made out of anything from Earth.
Well, you are getting up there, Sigma.
What do you say?
เธอพูดอะไรอ่ะ
Body's still got it.
ร่างกายของฉันยังจำ ได้นะ
I'll just give it a try.
เดี๋ยวฉันจะลองพยายามยกดูแล้วกัน
You weren't lying.
โอ้นายไม่ได้โกหกจริงๆด้วยเนี่ย มันหนักมากเลยอะ
See?
เห็นไหมผมบอกคุณแล้ว
I told you.
อะไรอะ
This is the map for Ward D, right?
แผนที่ ปะ แผนที่ของ วอร์ดดี
Looks like it.
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ ทำอะไรไม่ได้ กด X เมนูเพื่อ
And we can go wherever we want so long as it's within this ward?
อ๋อ พวก เราอยากจะไปไหน ก็ได้ถ้าอยู่ในวอร์ดที่นี้ใช่ไหม
Yes,
น่า จะเป็นอย่างนั้นนะซีโร่บอกว่างั้นน่ะ
that's what Zero said.
เหมือนสำรวจในวอร์ดได้นะฮะ แต่ออกไปข้างนอกไม่ได้ ห้องนี้ เปลี่ยนเสื้อเหรอ ห้องอะไรเนี่ย อันนี้ห้องอาบน้ำ มันก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ ห้องพักผ่อนหรือเปล่า อ่ะ ห้องอะไรวะเนี่ย เออ คือ คือให้ดูแค่นี้เหรอ เพื่ออะไรวะ ไม่เห็นจะช่วยอะไรเลย เกมนี้มันคุยอย่างเดียวเหรอ ไม่บังคับไม่ได้เหรอ เอ๊ะ ยังไงกันล่ะเนี่ย อันนี้ห้องน้ำเอาห้องล็อก
All right.
เกอร์ก็มีให้
We've checked all the rooms from top to bottom, but...
ห้องอาบน้ำ มีที่อาบน้ำ
You didn't find any exits?
คงจะเราตรวจหมดแล้วนะ ก็ไม่เห็นทางออกเลยอ่ะ
Obviously. We are in a bomb shelter, after all.
ก็แน่นอน ละสิ พวกเราอยู่ใน เอ่อ shelter คุ้มเอ่อ shelter
If there were several exits, it'd defeat the purpose it was built for.
กันระเบิดอะไรวะ เนี่ย ถ้ามี ทางออกอื่นมันก็คงแปลกๆอ่ะ
So Zero told the truth.
สงสัยซีโร่คงจะพูด ความจริง
Opening the X door is the only way out.
อ๋อ แปลว่าประตู X นั่นเป็นทางเดียวที่เราจะออกไปได้สินะ จริงๆ พวกพี่ออกไปกันแล้วฮะ แต่นี่ผมกลับมาเล่นเพราะว่ายังเล่นไม่คุ้มตังค์ที่ซื้อ
Mira!
<laughs> มิล่า
Eric!
เอริก
Can you hear me?
ได้ยินอะไรฉันไหม
Carlos!
คารอส
Akane!
อากาเนะ
Tenmyouji!
เทนมิวจิไผวะ <laughs> ใครวะ
There's no point.
ไม่มี ไม่ได้ผลหรอก
We wouldn't hear a drunk toga party at full volume on the other side.
นะ พวกเขาไม่ได้ยินหรอก นะ จากอีกฝั่งนึงอ่ะ
I think we need six passwords to get this door to open, right?
พวกเราจะเป็นจะต้อง เอารหัสหกตัวเพื่อเปิดประตูนี้ใช่ ไหมใช่
Yeah, that X-Pass thing.
X Pass อ่ะ
For every one person who dies,
สำหรับหนึ่งคนที่ตาย
one password will be revealed.
เราก็ จะได้หนึ่งรหัสมาเพื่อเปิดประตู สินะ
Is that true, though?
ถ้างั้นมันก็เป็นความจริงงั้นเหรอ
Sigma, why don't you try dying once?
ซิกมา ทำไมคุณไม่พยายามตายดูล่ะ
I politely but firmly refrain.
บ้าหรือเปล่า
What about you, Diana?
แล้วคุณล่ะไดอาน่าเฮ้ย
Hey, uh,
ไม่อยู่แล้ว
no.
บ้าเปล่า ให้ตายพิสูจน์
Figured.
อืม นึกออกแล้ว ยังไงฮะ
May I ask you guys something?
เออขอถามอะไรหน่อยได้ไหมเนี่ย
What's up?
มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ มีเลือกถามได้ด้วย โอ้ คล้ายๆ Game of Thrones เลยเว้ย คือเราต้องเลือกตอนเนี้ย เรากำลังคุยว่าเราจะเลือกแบบ เลือกกำจัดทีมไหนในสามทีมนะฮะ แปลว่าถ้าเรากำจัดทีมไหนเราก็จะได้สามรหัสเลยนะ ใช่ไหม เพราะทุกทั้งทีมจะโดนกำจัดอย่างที่ซีโร่บอก เอ่อ เราจะต้องถามว่า อ่า วิธีการพูดของซิกมา ทำไมวิธีการพูดซิกมาเป็นยังไง
This may be somewhat rude of me to say.
เอ่ อมันอาจจะดูหยาบคายนะ แต่
The way you talk, Sigma, is, um,
วิธีการ พูดของคุณอะซิกมา มันดูแ ปลกนิดหน่อยอะ
a little unusual.
Forgive him.
อ๋อ ให้อภัยเขาเถอะ นะ
The age of his mind and his body are completely different.
อ๋ออายุ สมองกับร่างกายของเขาน่ะ มันแตกต่างกัน ทำไมอะ
Oh, he mentioned that back at D COM.
อ๋อ เขามาจากดีคอมเหรอ
That his consciousness had come back from the year two thousand seventy-four.
อ๋อ สติของเขากลับมาในปี สองพัน เจ็ดสิบสี่
That's correct.
นั่นถูกต้อง
That's why I know what will happen in the future.
นั่น ว่าว่าเป็น ทำไมทำไมถึงฉัน
I must have spent the past five days warning all.
อะไรสักอย่าง อ๋อ มันมาจากอนาคตเหรอ
If nothing changes, mankind will be destroyed.
อ๋อ ถ้าเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เนี่ย โลกก็จะถูกทำลาย
Akane, Phi, and I infiltrated D COM to stop all that from happening.
อากาเนะ และฉันไอ้ไฟและฉันเนี่ย ถูกส่งมา มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอ่ะ
Is this true?
Well, would you believe me
เอ่อคุณจะเชื่อไหมล่ะ ถ้าฉัน บอกว่ามันเป็นเรื่องจริงอ่ะ
if I said that it was?
Then why are all of us trapped in this strange place?
แล้วทำไมพวก เราทั้งหมดถึงติดอยู่ในเนี้ยสถานที่ แปลกๆอ่ะ
You know the future.
ถ้าคุณรู้อนาคตแล้วก็
Then you could have prevented this.
พวกคุณก็สามารถ ป้องกันได้สิ
We had no idea what events went down inside the D COM facility.
พวกเราไม่รู้หรอกนะว่า จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นข้างใน
Nor did we know anything about what's going to happen in this shelter.
ดีคอมเนี่ย เราไม่รู้ด้วยจะเกิดอะไรขึ้นใน shelter นี้ อ้าว สรุปพี่เหมือนมาจากอนาคตรู้อนาคตแต่เสือกไม่รู้อะไรจากที่นี่เลยมีประโยชน์ไหมเนี่ยทีเนี้ยมีประโยชน์ไหมเนี่ย เอ่อ เอ่อ ซีโร่คือใคร
Who do you think Zero is?
คุณคิดว่าซีโร่คือใครอ่ะ อาจจะหันหน้ามองหน้ากันทำ ทำอับอาซิมทำไม
Do you guys know who Zero is?
คุณรู้เหรอว่าซีโร่คือ ใครอ่ะ
No, I haven't the foggiest.
อ๋อ
But they called themselves Zero.
แต่พวกเราพวกเราก็ ไม่รู้หรอกนะแต่พวกเรารู้
At the very least, they know about what happened a year ago.
ว่าเขาชื่อซีโร่ อ๋อ
What are you...
คุณทำอะไรอ่ะ
There's one more thing for sure.
มีบางสิ่งที่ต้องทำให้ แน่ใจก่อน
Think about it.
ลองคิดดู นะ
Why was Zero's speech to us pre-recorded?
ทำไม สิ่ง อ่าทำไมซีโร่ถึงพูดโดย ผ่านวิดีโอ
There's got to be a very big reason why things can't be in real time.
มันต้อง เป็นเหตุผล ที่สำคัญมากแน่ๆเลยที่ไม่สามารถเจอหน้ากันได้
There are two possibilities.
มีอยู่สองทางที่เป็นไปได้นะ
They've already bit the bullet.
อ่า พวกเขา
Or...
ถูกยิงตายไปแล้ว หรือว่าซีโร่อยู่ในอยู่ในท่ามกลางพวกเรางั้นเหรอ
Zero is among us.
แม่นแล้ว อ้าว สรุปไอซีโร่นี่ มันมันมันอยู่ในพวกเราเหรอ ก็ไม่รู้ว่าซีโร่เป็นใครแต่ว่า เอ่อ เอ่อ ชื่ออะไรนะ <laughs> ไอไฟหรือฟินอะไรเนี่ย บอกว่า เฮ้ย ซีโร่เนี่ย เหตุผลที่ซีโร่ เอ่อ ไม่ปรากฏตัวแบบมาทางวิดีโอบันทึกเนี่ย เพราะว่า อาจจะตายไปแล้ว หรือว่าเป็นหนึ่งในพวกเราเก้าคน ยังไงฮะ แล้วจะมีใครมาช่วยเราไหมเนี่ย
Do you think someone will come help us?
คุณ คิดว่าจะมีใครมาช่วยเราหรือเปล่าอ่ะ
Like who?
อย่างใครอ่ะ
Maybe the D COM experiment staff?
อย่างเช่น เอ่อพนักงานของดีคอมอ่ะ
Sorry,
ขอโทษ ด้วยนะมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกนะ
but that's pretty unlikely. Remember?
จำได้หรือ เปล่า
The staff stationed in D COM can't communicate with us right now.
อ๋อสถานีในดีคอมเนี่ยไม่สามารถเชื่อม
The simulation is attempting to stay true to an actual Mars mission.
เอ่อไม่สามารถติดต่อ กันได้ อ๋อ เป็นภารกิจดาว อังคาร
It's at least six months between Earth and Mars.
อย่างน้อย ก็หกเดือนแล้วนะ ระหว่างโลกอ่ะ
In that time period, Earth will have rotated halfway around the sun,
กับดวงอาทิตย์ อ่ะ อ๋อ หมุนรอบดวงอาทิตย์
which means
นั่นหมายความว่า
By the time the spaceship reaches Mars, the Earth is behind it.
เวลาเนี้ย โลกอยู่ข้างหลัง ดาวอังคาร
The star in the way, we can't send a signal.
มันหมายความว่าพวกเราไม่สามารถสื่อสารกันได้
That's the lead-up. We've been doing experiments for the past five days.
มีทางเดียว เท่านั้นที่จะขึ้นไปได้คือ
Transmissions will reestablish on December thirty-first at twenty-three thirty, which leaves us with more than ten hours.
ไอ้ลิฟต์ ล่านี่ อ๋อ มันก็กดสิบ ชั่วโมงแล้ว
There's no point in hoping for a rescue to come.
ไม่มีความหวังที่จะได้รับความช่วยเหลือจากใครหรอกนะ
Pretty sure the D COM staff won't notice any problems until that time.
อ๋อไอ้พวกสมาไอ้เขาเรียกว่าอะไร บุคคลของดีคอม
You guys are like siblings.
ก็คงไม่มาช่วยหรอก คุณดูเหมือนพี่น้องกันเลยนะ
You're totally in sync.
นี่นี่ยังยังขำได้เหรอ งงว่ะ เร็วมากเลยอ่ะ ยังไม่ทันวิเคราะห์อะไรได้เลยคุยกันอย่างเดียว เลย
Did this have to happen to me?
ทำไมเรื่องแบบนี้จะต้องเกิดขึ้นกับฉัน
I should have never listened to Rebecca.
ฉันไม่น่าฟังรีเบคก้าเลย ใครคือรีเบคก้า
Rebecca?
She's the head nurse at the hospital where I work.
อ๋อ เธอ เป็นหัวหน้านางพยาบาลที่โรงพยาบาลที่ฉันทำงานอยู่อ๋อคุณเป็นนางพยาบาลงั้นเหรอ
Oh, right. You did say you were a nurse.
I joined the D COM experiment because Rebecca suggested it to me.
ฉันเข้า ร่วมการทดลองของ ดี คอมอ๋อ นี่เป็นการทดลองของ ดีคอมงั้นเหรอ
She told me that they were searching for a nurse willing to participate.
แล้วก็ไดอาน่ามาเพราะรีเบคก้าแนะนำนะฮะ
Well, to be honest, there is another reason why I decided to join.
อ๋อ จริงๆ ฉันมีเหตุผลที่เข้าร่วมนะ อะไร ใครอีกล่ะเนี่ย ใครมา คือเจอหน้ากาก หมา มาได้ไงวะ
Why is Gab here?
อ๋อ ทำไมแก๊ปอยู่เนี่ย
I think he came through the vent.
ฉันคิดว่าเขา มาจากทางท่อนี้นะ
See anything?
It's too dark.
แต่มันมืดมากเลยอ่ะ
You're up, Phi.
เธอไปได้ ไหมไฟ
You want me to go in there?
จะให้ฉันเข้าไป ในนั้นนั่นเหรอ
It's clearly impossible.
อ๋อมันก็เป็นไปไม่ได้นะ
You sure?
I won't repeat myself.
คุณแน่ใจนะ
Um, my boobs are D's.
แน่นอนสิ อ๋อ
Your pants are on fire.
ร่างกายของฉันไงล่ะ
It's true.
คุณเป็นโรคหอบไม่ใช่เหรอก็จริง
Sounds to me they've gotten a full size larger than the last time you told me.
อ๋อ
It's been forty-five years.
forty-five years สี่สิบห้าปีแล้ว
Growing is natural.
การ เติบโตเป็นเรื่องธรรมชาติอ๋อ
You were just sleeping.
เหมือนว่า
Um, could I interrupt?
ไอ้
What is this?
นี่มันคืออะไรอ่ะ
Is that a coaster?
อะไรอ่ะ มีสารกระดาษด้วย
Something's written on it.
มีบางอย่างเขียนบนมันน่ะ
Hello, Carlos here.
สวัสดีคาร์ลอส
C team is voting for D team.
C ทีม กำลังจะโหวต D ทีม
So D team should vote for Q team and Q team for C team.
และ D ทีม กำลังจะโหวต Q ทีม Q ทีมโหวต C ทีม
And someone else wrote,
บางคนเขียน อ่ะ
Q team, got it.
Q ทีมบอกว่าเข้าใจละ
I get it.
อ๋อ
By spreading out the votes,
อ๋อ นี่เป็นคือพวกเขากำลังแนะนำให้พวกเราแบบสู้แบบตัวต่อตัว
they're suggesting we make it a tie.
เลือกแบบ ตัวต่อตัว
Looks like Q team agreed.
Seems so.
แล้วก็ Q ทีมก็ตกลงแล้วด้วย
I guess Gab passed through Ward C to Ward Q and ended up here.
ฉันคงคิดว่าแก๊ปเนี่ยคง ผ่านมา ทางวอร์ด C วอร์ด Q แล้วมาถึงวอร์ดเราเป็นวอร์ด สุดท้าย
It'll work!
มันได้ ผล
Now none of the teams will have to die.
อ๋อ ก็จะไม่มีทีมไหนตาย
Hmm, I wonder about that.
ฉันกังวลเกี่ยวกับสิ่งนั้นนะ
What?
ทำไมอ่ะ
To vote is in
อ๋อ เส้นตายของการโหวต
minutes. Damn,
ใกล้มาถึงแล้ว
we don't have much time.
เรามีเวลาไม่มากแล้ว
We need to head over to the voting device.
เราต้องรีบไปที่เครื่องโหวตแล้ว เหมือนว่าไอ้ผู้ชายในใจผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงไฟเนี่ย ไฟเนี่ยคือมุดเข้าไป แต่ว่า
What exactly did you mean earlier, Phi?
เธอบอกว่าเธอ ร่างกายเติบโตนะเข้าไปไม่ได้แล้ว
I'm saying it could be a lie.
บางทีมันอาจจะโกหก ก็ได้นะ
You mean that Q Team is planning to betray us?
คุณหมายถึงว่า คิว ทีมีแผนที่จะทรยศเราเหรอ
No, I doubt it.
เปล่าฉันสงสัยอ่ะ
That's what they intended. They didn't have to send Gab.
มันก็น่า สนใจนะ ว่าเขาส่งให้แก๊ ปส่งมานะ
They'd only have to decide to vote for D Team.
ถ้าพวกเขาตัดสินใจจะโหวตให้ดี ทีมแล้วก็
Then you mean
คุณหมายความว่า
there's a chance that C Team will betray us?
มีโอกาสที่ว่า C ทีมจะทรยศเราไงล่ะ
Maybe they're saying they'll vote for D Team,
บางทีเขาโหวต D ทีมแต่จริงๆเขา
but actually vote for Q Team.
โหวต Q ทีมก็ได้
Why would they do that?
แล้วทำไมต้องทำอย่างนั้น น่ะ
To make us choose Q Team.
เพื่อเลือก Q ทีมไงล่ะ
If you think it's a good idea to spread out the votes,
อ๋อ
then your choice is easy, right?
ตอนนี้กำลังวิเคราะห์กัน ว่าอาจจะเป็นกลลวงนะเพื่อกำจัด
I'm just saying. It's a possibility.
Q ทีมให้เราเลือก Q ทีมเหมือนกับ C ทีมนะฮะ
The deadline to vote is in one minute.
อ๋อเหลืออีกหนึ่ง นาที
But what should I do?
เราควรทำยังไงกัน ดี
The fact that Gab showed up
อ๋อ
means that we can assume Q Team's voting for C Team.
สมมุติว่า Q ทีมโหวตให้ C ทีมนะ
So we have no choice but to choose Q Team.
พวกเราไม่มี ทางเลือก นอกจากจะโหวตให้ Q ทีม
Otherwise,
Our single vote could cause the death of all of C Team.
อ๋อ การ โหวตเพียงครั้งเดียว หมายถึงความตายของ C ทีม C C ทีมเลย อ้าวให้กูเลือกแล้วเหรอเนี่ย ชิบหายยังไม่ทันวิเคราะห์ให้เลือกแล้วเหรอ คือมีจดหมายจากหมาไอ้แก๊ปเนี่ยมา บอกว่าให้เลือก Q ทีมนะ แต่เอ่อไฟล์ก็บอกว่า เฮ้ย มันอาจจะเป็นการกลลวงของ C ทีมเพื่อให้กำจัด Q ทีมก็ได้นะ ชิบหายแล้วจะเลือกอะไร แต่ถ้าเราเลือกถ้า C ทีมไม่ได้โกหกเนี่ย Q ทีม ถ้าเราเลือกตามแผนของทุกคนนะก็คือไม่มีสองโหวต คือจะมีสองโหวตอะใครได้ทีมไหนได้สองโหวตจะต้องถูกกำจัด แต่ถ้า C ทีมที่เขียนใน C ทีมซื่อสัตย์ไม่ทรยศเรานะฮะ ก็คือทุกคนจะโหวตทีมที่ไม่ทีมอย่างละหนึ่งคือโหวตเป็นสายวนกันกินกินหางฮะ แต่ถ้าเป็นการโกหกนี่เราจะโหวตเป็นคนโหวตเพิ่มคะแนนที่สองโหวตให้กับ C ทีมที่โหวต Q ทีมไปก่อนแล้ว กลายเป็นว่าเราเราก็โหวต Q ทีม Q ทีมจะโดนกำจัดแล้วเราคนในทีมก็จะถูกสังหารโหดนะฮะ ซึ่งเราก็ไม่อาจรู้ได้ว่าข้อความที่ส่งมาเนี่ยเชื่อถือได้หรือเปล่า ตามไฟล์มาล้างสมองเราตะกี้นี้ฮะ ผมควรจะเลือกตามที่กระดาษบอก หรือว่า C ทีมถ้าถ้า C ทีมโกหกเราจริงๆ เราต้องเลือก C ทีมฮะ เพราะว่า Q ทีมเนี่ยจะต้องเลือกเราแน่นอน แต่ว่า C ทีมเนี่ยจะเลือก Q ทีม แต่เราต้องกลับไปเลือก C ทีมแทน อืม เลือก Q หรืออะไรดีวะ ชูด Q ทีมหรือเปล่า เลือกอะไรอะ C ทีมเหรอ เดี๋ยวกันนะ ผมขอดูกระดาษก่อน เมโม่ปะ ไม่ใช่ ไฟล์ นี่ไง แกร็บ อ๋อ คาร์ลอสนะ นี่คาร์ลอส C ทีมจะโหวตให้ D ทีม อ๋อ ไอคาร์ลอสอาจจะโหวตให้เรา แล้วเราอ่ะ จะต้องโหวตให้ Q Q จะโหวตให้คาร์ลอส ถ้า ซี คิว ไอคาร์ลอสเนี่ย มันหลอกเราแล้วไปโหวต Q เนี่ย แล้วเราโหวต Q Q จะตายนะฮะ แต่ถ้าสิ่งที่คาร์ลอส ทีมคาร์ลอสบอกถูกเนี่ย ถูก แล้วเราไปเลือกสวนกระแสนี่ ก็จะกลายเป็นว่าเราเลือก C แล้วเรา Q ก็จะเลือก C เหมือนกัน ก็จะกลายเป็นว่าฆ่า C ตอนเนี้ยคือการตัดสินใจของเราเนี่ย มันเป็นการตัดสินใจฆ่า ถ้ามันเป็นกลลวงนะฮะ แปลว่าเราจำเป็นจะต้องเลือก Q ทีมฮะ เท่าที่ดู คงต้องเลือก Q ทีมนะคงต้องเชื่อใจคาร์ลอส C ทีมแล้วฮะ ถ้า C ทีมไม่หลอกเราผมคิดว่าผมว่าไม่น่าหลอก หรือว่าเราจะเป็นคนดีเกินไป อ่ะ ลองดูแล้วกัน Q ทีม เราน่าจะกลับมาแก้ไขได้ฮะ หลังจากเท่าที่ดูนะ ถ้ามันผิดเดี๋ยวผมอาจจะกลับมาแก้ไขนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าผิดหรือเปล่า
Your vote has been accepted.
อ่าเรียบร้อย คุณได้โหวตเรียบร้อยแล้วนะ
Well, that was a good choice.
อ๋อสว่าเป็น ทางเป็นตัวเลือกที่ดีอ่ะ
Do you think it'll be okay?
คิดว่าพวกเขาจะโอ เคไหมอ่ะ
So long as Gab's note was the truth.
ถ้าโน้ตของที่มากับ
All we could do is trust them.
แก๊ปอ่ะเป็นความจริงอ่ะนะ พวกเราก็เชื่อเขาได้
Suppose.
ฉันคิดว่างั้นนะ
Ninety minutes have passed.
อ๋อเก้าสิบ นาทีได้ผ่านไปแล้ว
Your time
เวลาของคุณจบลงแล้ว
as the next guest will begin when you awake.
หลับให้ สบายนะ แล้วเมื่อคุณตื่นขึ้นเนี่ย
Unfortunately,
โชคร้ายนะว่าทีม
received two votes will be unable to participate.
ที่ได้โหวต สองเนี่ยก็จะต้องถูกกำจัดนะ ไม่มีส่วนร่วม
One final thing.
และสิ่ง สุดท้ายนะ
You go through with the vote exactly as I command.
คุณจะต้องครุ่นคิดเกี่ยวกับการโหวตครั้งนี้
Deserve a reward for obeying.
คุณจะต้องได้รับผล ของการเชื่อ
A memory loss bug will not be
ฟัง ยาทำลายความทรงจำเนี่ยจะไม่มีผลกับพวกคุณ ที่ที่ที่เหลือที่ไม่โดน
When you next wake, those who survive
แล้วเมื่อคุณตื่นขึ้นเนี่ย ผู้รอดชีวิต จะเสียใจกับสิ่งที่เลือกไปหรือเปล่า
C will perish as a result.
แล้วคนในทีมที่ถูกทำลายเนี่ย จะเป็นผลลัพธ์จากสิ่งที่คุณเลือก ฝันดีนะ แนะกดดันกูด้วย บอกว่ากูเป็นคนฆ่าคนโดยการเลือก ยังไงเนี่ย สรุปคือตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะ สิ่งที่เราเลือกไปเนี่ยมันทำให้คิวทีมตายหรือเปล่า เออ โอ้โห นี่มันเกมนี้มันช่างวิเคราะห์ คือถ้าพี่ไม่แบ่งเวลาให้ผมคิดหน่อยก็จะดีมากนะเกมเนี้ย ก็ก็ต้องไปคลิปหน้านะฮะ กับ Zero Escape สายันสวัสดีครับ